สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้พาเอ้ยตูนไปทำธุระนะคะ กลับมาส่งเพื่อนที่ทำงานจ้าคุณนายคุณนายตูนมาทำงานเพิ่งใน
สวัสดีจ้า มาพบพอกันคือเก่าหากันมาฮอดไปธุระหน่อยนึงข้างนอกให้น้องแต่เพิ่นพาไปกับเบาแอ
ใส่ชุดทำงาน
แล้วให้เพิ่นมาส่งบ่อนงานตอนบ่ายแม่ตุนก็จะลงงานตอนบ่าย
ต้นขนุนก็ตายเพิ่น
อืมก็ได้งานก็ได้ให้น้องแต่ถ่ายเบิ่งเด้อ
นี่ได้งาน
กลางโคนมังคุด
กวาดโคลน
อืม
กวาดออก
กลางกลางออกแล้วก็เห็ดเป็นจุกจุกเป็นกองไว้เผื่อเขาจะเผา
อ่า
อืม
นี่ดิ กวาดออกให้สะอาดเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็กองไว้ให้เจ้าของเพิ่นเพื่อเพิ่นสิเผาเพิ่นบ่เผากัน แล้วแต่เพิ่นเนาะ
อืมแล้วก็ใส่ปุ๋ยเขาจะรีบใส่ปุ๋ย
อืม ใส่ปุ๋ยเตรียมเอาดอกมาคุดแล้วนี่นี่นะ
ปีนี้มาเก็บสอกันเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า นี่พี่ตูนละเหมา
สองรอบบ่ต้นพุ่น
พี่ตูนเหมาสวนมังคุดไว้เลยเด้อสองร้อยกว่าต้นเนี่ยมามา
แมน เมาอหลีเมาไว้ให้น้องนงเขามาทำ
อ๋อ นี่เก็บซอยกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยดูดินี่
เอาขนุน เอาไปสองลูกก็ได้ มันสุก
มีอย่างอีกบัดนี่
ขนุนฮะ
อืมพอสุกว่าไปเบิ่งขนุนมาว่าซั่น
เออขนุนเอาขนุนนะ
เอาขนุนมากินเพิ่นว่า มาพี่น้องมา
เมื่อแล้วลืมซะละ
เออ พอสุกเฮ็ดเวียกล่ะพอตาดตาดล่ะ ให้เฮามาส่งเพิ่นแล้วเฮาก็สิเมื่อเนาะบัดนี้พี่น้องคะเจอกับสาวแตใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ขอบมกขอบใจเด้อสาวนั่นน้องแต่กับน้องแอเพิ่น
อ่า อ่า
ขอบมกขอบใจมาฮอดแล้วตอนบ่ายก็ลงงานต่อ
อ่าจ้า จ้า
กินข้าวพักเที่ยง
บ๊ายบาย